ฉันสมควร ต่อการมีสุขภาพดี ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันคู่ควร กับการมีชีวิตที่สดใส เต็มไปด้วยความสุข อายุยืนยาว ฉันมั่นใจ ในพลังภูมิปัญญา ของร่างกายฉัน ที่สร้างสรรค์ เยียวยา รักษาตัวเองได้ โดยธรรมชาติ ฉันเข้าใจดี ว่าการมีสุขภาพที่สมบูรณ์ เป็นรากฐาน ของการทำให้ชีวิต ความเป็นอยู่ดีขึ้น ฉันตัดสินใจ เลือก ดูแลสุขภาพ ให้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ความคิดของฉัน สนับสนุน และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของฉัน ทำให้สุขภาพดีขึ้น อย่างต่อเนื่อง ด้วยความคิด ความรู้สึกที่ดี ที่มีต่อร่างกายฉัน ฉันมอบความรัก และ ความเอาใจใส่ ให้กับทุกอวัยวะ ในร่างกาย เพื่อให้ทำงาน ได้อย่างสมบูรณ์ ชีวิตฉัน เต็มไปด้วยพลังงาน แห่งการบำบัดรักษา ฉันรู้สึกขอบคุณ ชีวิตที่สมบูรณ์ สวยงาม และ น่าอัศจรรย์ ฉันเชื่อมั่น ว่าร่างกาย มีความชาญฉลาด ในการบำบัด รักษา ทุกๆเซลล์ในร่างกายของฉัน ทำการซ่อมแซม รักษาตัวเอง ได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยการส่งความรัก ความกตัญญู ไปยังทุกส่วนของร่างกาย ด้วยความเชื่อมั่น อย่างเต็มเปี่ยม ฉันอวยพร ร่างกายของฉัน ทุกวัน และแสดงความขอบคุณ ตอบแทน ด้วยการหายใจแบบลึกๆอย่างมีคุณภาพ เลือก กินอาหารที่ดี มีการออกกำลังกาย สม่ำเสมอ ร่างกายฉัน เต็มไปด้วยสติปัญญา อันไม่มีที่สิ้นสุด ทำงานสอดคล้อง กับธรรมชาติ และภูมิปัญญาแห่งจักรวาล ช่วย ในการฟื้นฟูเยียวยา สุขภาพกาย และ จิตใจฉัน ให้ทำงาน ได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณ พลังงานแห่งการเยียวยารักษา ที่ทำงานร่วมกับจิตใจ ที่สดใส และเปิดกว้างของฉัน อีกทั้งความพยายามอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดการเปลี่ยนแปลง ไปสู่การมีร่างกาย ที่แข็งแรง ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันซาบซึ้ง ในอารมณ์แห่งความสุขของฉัน ฉันชื่นชม ในการมีสุขภาพที่ดีของฉัน ฉันเชื่อมั่น ในภูมิปัญญาแสนพิเศษ ที่มีอยู่ในร่างกายของฉัน ฉัน สำนึกถึงคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ แห่งร่างกายนี้ ขอตอบแทนคุณ ด้วยการดูแล เอาใจใส่ ด้วยความรัก เพื่อ การมีชีวิตที่สมบูรณ์ คู่กับ สุขภาพที่ดี อย่างยาวนาน ขอบคุณ สิ่งดีๆ มิตรภาพแสนงดงาม ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กับทุกสรรพสิ่งรอบตัว รวมไปถึงความอัศจรรย์ ของพลังงาน ที่สร้างสรรค์ สอดคล้องและสมดุล จนก่อเกิดเป็นชีวิตใหม่ ที่อิ่มเต็ม ไปด้วยสุขภาพที่ดี อย่างยาวนาน ให้ เกิดเป็นตัวฉัน ในตอนนี้ ฉันพร้อมเปิดใจ ยอมรับ ขอบคุณ ขอบคุณ ลมหายใจ คือบ้าน ที่แสนอบอุ่น วิเศษสุดของฉัน โปรดใช้เวลาส่วนใหญ่ ทำให้จิตใจสงบ ผ่อนคลาย วิธีดีที่สุด คือจงกลับบ้าน ให้จดจ่อ ที่ลมหายใจ จดจ่อ ลมหายใจ